สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของทีมชาติไทยที่อยู่ในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในบ้านเราที่ก็มีความเข้มข้นอยู่บ้างมีดีลใหญ่สอดแทรกและก็ข่าวของทีมอื่นๆนะครับซึ่งควรจะเป็นความเคลื่อนไหวสลับทั้งเรื่องของตัวนักเตะย้ายเข้าย้ายออกและก็การเตรียมทีมเพื่อเข้าสู่เลกสองด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และก็ทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือแม้แต่เว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณยอด Subscribe ที่กระโดดขึ้นมาตอนนี้ทีมงานเท่าไหร่นะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อ่าแต่ว่ายังไม่ได้เข้า สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ก็หวังว่าจบทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเนี่ยจะเกาะไปถึง สองแสนแปดหมื่น ได้เราอยากให้มันจบ สามแสน Subscribe ก่อนคิดไซโค้งจะครบ สี่ ปีในเดือนมีนาคมนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับส่วนสินค้าและสปอนเซอร์ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ Day one เป็นช่วงแรกๆก็คือโกหมึกวันนี้นะครับโกหมึกก็ยังคงมีกิจกรรมและมีแคมเปญร่วมกับคิดไซโค้งอย่างต่อเนื่องเดินทางมาถึงรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับกับกิจกรรม Go Lucky with โกหมึกนะครับแจกจัดหนัก สิบหก รางวัลเลยนะครับในรอบนี้ปิดท้ายซึ่งใครยังไม่ได้ซื้อของในสามรอบที่ผ่านมารอบนี้นะครับซื้อได้เลยตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมแล้วก็เราจะจับรางวัลกันในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับแอบสปอยของหน่อยครับรอบนี้จัดหนักจัดเต็ม เสื้อ อันนี้ของอะไรอ่ะนครปฐมอ๋อนครปฐมนะครับ อ่า ลายเซ็นใครดูสิ อ่า อ๋ออาทิตย์เบิก อ่าอาทิตย์นี่ลายเซ็นอาทิตย์เบิกนะอ่าอาทิตย์เบิกอ่าขอดูซิ ชลบุรีอ่ะก็ยังให้เรามาต่อเนื่องนะครับชลบุรีนี่โห ลายเซ็นนักเตะหลายต่อหลายคนโอ้โหรอบนี้ ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับน้องหนึ่ง เห็นไหมเอ๊ะลายเซ็นอันนี้ชัดเลยนะครับ ท่าเรือโอ้โหเราแจกไปหลายคนแล้วท่าเรือรอบนี้อ๋อ รอบนี้เป็นลายเซ็นมา ท่าเรือเฮ้ยแฮมิลตันโซเรสเหรอโอ้โห ลายเซ็นแฮมิลตันนะครับอ่ะท่าเรือมีอีกหนึ่งตัว อันนี้ใครเนี่ย อ๋อต้นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ อืมนี่ไปทีมชาติล่าสุดมีอีกไหมเอามามาโชว์ให้หมดเลยจัดหนักจัดเต็มทุกวัน จะได้ดูซิว่าใครจะซื้อมา อันนี้เสื้อเปล่าอ่ะแถมเพิ่มไปให้อีกนะครับ เป็นเสื้อเปล่าของสโมสรชลบุรีใส่ได้เลย สองตัวใช่ไหม สามตัวโอ้โหมีเสื้อเปล่าชลบุรีแถมให้สามตัวหลากหลายไซส์ด้วยนะครับอ่ะครบถ้วนอีกตัวนึงมาเอาให้เห็นเลย อ่า แจกกันเต็มๆนี่ยังไม่รวมของรางวัลที่เรามีเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับทั้งหมดอ่ะสิบหกรางวัลนะครับอย่าลืมซื้อกันได้เลยนะครับหนึ่งเซตสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองเซตห้าร้อยบาทนะครับแล้วซื้อหนึ่งเซตรับหนึ่งสิทธิ์ช่องทางในการสั่งซื้อนะครับมีสองช่องทางคือสแกนหรือกดลิงก์เพื่อเข้าไปซื้อในระบบของ Tip Shop ได้เลยหรือว่าจะเข้าไปกรอกรายละเอียดใน Google Form แล้วก็โอนเงินมาอีกทีก็ได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อกันนะครับในสองช่องทางนี้อยู่แล้วขอบคุณสำหรับการติดตามที่ซื้อกันมาในหลายรอบที่ผ่านมาสำหรับหลายๆคนที่ซื้อซ้ำทั้งรอบหนึ่งรอบสองรอบสามก็จับสลากก็ลุ้นรางวัลกันไปใครได้ขอให้โชคดีใครไม่ได้ขอให้รอบสุดท้ายรอบนี้นะครับปิดท้ายสวยๆกันนะครับกับ Go Lucky with โกหมึกนะครับข่าวสารในวันนี้ครับ
โกหมึกหยอง
โกหมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
มาติดตามการซ้อมของทัพช้างศึกทีมชาติไทยก่อนจะเจอกับอุซเบกิสถานในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพนะครับก็เป็นด่านสำคัญเพราะว่าถ้าเราทะลุรอบนี้ไปได้ในมุมผมเนี่ยมันไม่ได้มองเพียงแค่ถึงรอบแปดทีมนะครับมองถึงรอบตัดเชือกได้เลยครับเพราะว่าด่านต่อไปเนี่ยจะพบกับผู้ชนะระหว่างกาตาร์เจ้าภาพหรือว่าปาเลสไตน์ซึ่งผมดูและประเมินสถานการณ์มาถึงรอบนี้เนี่ยกาตาร์อย่างขี้เหร่สุดเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องเป็นตัวยืนในรอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้ผมถึงบอกว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปเนี่ยนะครับโอกาสจะไปตัดในรอบรองสูงมากครับก็ต้องดูว่าเรามาเส้นทางนี้ไม่มีอะไรเสียหายและที่ผมบอกไปนะครับเราไม่จำเป็นต้องเล่นไม่เต็มที่หรือว่าทำผลการแข่งขันให้มันเข้าทางไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนก็ตามจบอันดับหนึ่ง สอง สามเราเลือกอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะเราเองคือทีมที่ต้องได้ประโยชน์กับการแข่งขันในรายการนี้แบบเต็มๆไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนด้วยประสบการณ์ที่น้อยกว่าเขาและก็การเตรียมทีมที่ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เรามาด้วยแท็กติกวิธีการและสปิริตทีมที่มันก่อร่างสร้างตัวในเวลาอันสั้นผมถึงบอกว่าวันนี้การเตรียมทีมของมาซาฮาดะอิชิยังไม่ใช่แผนระยะยาวครับมันเป็นการเลือกนักเตะเพื่อมองไปถึงเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ในการแข่งขันที่เหลืออยู่กับครั้งหน้าด้วยนะครับถ้าอิชิได้ไปต่อและก็อยู่ถึงจะสร้างกันยังไงต่อจะผ่องถ่ายชุดนี้ทิ้งไว้ยังไงและรุ่นพี่จะทิ้งอะไรไว้ให้รุ่นน้องบ้างในการเชื่อมต่อเพื่อให้คอนเซ็ปต์วิธีการมันถูกผ่องถ่ายไปโดยที่ไม่มีการขาดตอนของนักเตะเพราะตัวคุณภาพมันเยอะครับในไทยลีกแต่มันหาคนที่จะมาเล่นแล้วสามารถเข้าใจระบบวิธีการและการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงภายใต้การตัดเกรดของโค้ชมาสะผมถึงบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังหลังจากนี้เนี่ยถึงแม้ผมจะไม่ได้ไปตรงนั้นเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้เก็บข้อมูลบ้างและก็อาศัยความรู้เก่าๆที่เคยถามกับหลายๆคนว่าการทำงานของอิชิยังเหมือนเดิมไหมไม่ว่าจะอยู่กับสมุทรปราการหรือแม้แต่บุรีรัมย์ วิธีการในการทำทีมชาติของเขาเขาใช้วิธีการยังไงก็ปรากฏว่าพออิสระในการทำทีมมันมากขึ้นและผลงานมันดีเนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่กล้าไปยุ่งอยู่แล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปแตะอะไรเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นกันได้ว่าสิ่งที่แฟนบอลตั้งข้อสงสัยกับการที่เราเห็นภาพต่างๆที่มันดูแล้วเอ๊ะมันเหมาะหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่ากับฟุตบอลทีมชาติวันนี้ เราไม่เห็นเลยนะครับเราเห็นแค่ว่านักเตะลุยกันไปผู้บริหาร action คือหลังจบเกม อัดฉีดเงินรางวัลหรือเข้าไปให้กำลังใจซึ่งบอกว่าพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่มาตรฐานสากลไม่รู้ว่าทำกันขนาดไหนนะแต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันควรเกิดขึ้นกับการสร้างทีมในระยะยาวของทีมชาติไทยฉะนั้นการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเจอกับอุซเบกิสถานเนี่ยเวลาเหมือนจะมีแต่ก็ไม่ได้สามารถลงรายละเอียดตามคอนเซปต์ของอิชิได้นะครับผมบ่อยครั้งหนึ่งมันต้องใช้เวลาฉะนั้นตอนนี้แก้หน้างานคือดูคู่แข่งว่าคู่แข่งทำอะไรได้บ้างและเรารับมือจุดไหนได้บ้างจุดไหนเรารับมือไม่ได้เราถอยเล่นเกมรับตั้งโซนเลยและอย่าให้เขาเจาะเข้าแต่จุดไหนที่เขามีช่องโหว่เราโจมตีได้เราเล่นงานจุดนั้นการดูอุซเบกิสถานจึงเป็นการศึกษา เน้นความละเอียดและทำความเข้าใจเป็นรายบุคคลและตัวผู้เล่น ที่จะต้องลงแข่งขันผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ว้าวอีกครับมันไม่ได้ว้าวแบบที่อิชิ กล้าที่จะเปลี่ยนนะครับแต่มันว้าวตรงที่ว่าอิชิบอกจากเกมกับซาอุดิอาระเบียหลังจบนัดโอมานเนี่ยเขาบอกเลยว่า ถ้าหลังจบได้หนึ่งแต้มมีสี่คะแนนแล้วการันตีการเข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเจอซาอุนักเตะแทบทุกคนจะได้ลงแข่งขันเพราะเขาบอกว่าเอเชียนคัพคือรายการที่เขาคาดหวังว่าผลงานจะดีแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องสอบผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเวลามันน้อยเขาวางเป้าที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมากกว่าฉะนั้นทุกคนควรได้ประสบการณ์กับเวทีที่ใหญ่ที่สุด ที่นักเตะไทยควรจะได้รับเพื่อแสดงศักยภาพได้หรือไม่ได้ก็เป็นสิ่งที่นักเตะทุกคนต้องกลับไปทบทวนกับการทำงานให้หนักในสโมสรแล้วก็เดี๋ยวกลับมาสู้กันใหม่ในทัวร์นาเมนต์ต่อไปอยู่ที่ว่าใครจะได้โอกาสจากโค้ชอิชิซึ่งจะตามไปดูตามสโมสรสิ่งสำคัญคือเกมหรือสองเกมถ้าผลงานได้ลงตัวจริงยังไม่ดีเปลี่ยนลงไปเป็นสำรองแล้วยังไม่ได้มีความกระหายมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนไม่ใช่ตัวจริงแบเบอร์เหมือนในช่วงที่ผ่านมาอิชิเนี่ยนะครับก็เน้นย้ำกันเลยว่าการฝึกซ้อมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาทำคือ back to basic ครับเล่นรับและก็ส่งบอลแบบ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด อันนี้คือสิ่งที่เขาคงมองเห็นว่าอุซเบกิสถานเนี่ย first touch ดีและ speed บอลก็มีตามแบบฉบับของเอเชียแถมรูปร่างสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศในแบบของยุโรปได้ด้วยเพราะอุซเบกิสถานเนี่ยก็มาจากรัสเซียแตกทัพในนามของสหภาพโซเวียตฉะนั้นเราก็รู้กันอยู่ว่าอุซเบย์เนี่ยบอลอาจจะดูเรื่อยๆแต่ผลงานมีมาตรฐานครับยังไงก็เข้ารอบดูจากการแข่งขันในรอบสุดท้ายก็ได้นะครับว่าไทยกับอุซเบย์เนี่ยก็มาจากรอบคัดเลือกเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วย และใครจะไปคิดว่ามาตรฐานของอุซเบกิสถานจากรอบคัดเลือกเนี่ยก็ตบทีมที่เข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของบอลโลกสมัยที่แล้วได้อย่างสบายๆเลยนะครับสิ่งที่อิชิเน้นก็คือถ้ารับส่งบอลไม่ดีกระบวนการแรกพังเกมรับก็เสียหมดและมันก็ไม่สามารถทำทุกอย่างออกมาได้เปรียบเพราะถ้าเกิดคุณจับบอลแรกไม่ได้เปรียบเนี่ยคุณอย่าหวังเลยครับว่าแรงปะทะคุณจะไปสู้กับอุซเบกิสถานในการต่อสู้ เก้าสิบ นาทีหรือแม้แต่ต่อเวลาเพราะมันไม่ได้จบแค่ เก้าสิบ นาทีนะครับ รอบน็อกเอาท์มันยาวถึงจุดโทษได้และมันใช้พลังงานค่อนข้างสูงและนักเตะไทยในยุคนี้กับสิ่งที่มาซาดะอิชิต้องการเนี่ยยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกหัวข้อที่เขาต้องการการซ้อมชั่วโมงครึ่งก็เลยเน้นครับรับส่งบอลที่ผมบอกอากาศก็ค่อนข้างดีนะครับมีการปรับเวลาในการฝึกซ้อมให้มันเข้ากับสถานการณ์จริงของเกมการแข่งขันอากาศก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับก็เหมือนกับเปิดแอร์อุณหภูมิในห้อง ก็ไม่มีปัญหาสำหรับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ผมว่านักเตะไทยได้ประโยชน์มากนะครับไม่ต้องปรับตัวเรื่องของอากาศเนี่ยมันทำให้เราได้โฟกัสกับเกมการแข่งขันจริงๆถึงแม้ว่าเรื่องของการหายใจมันอาจจะไม่เหมือนอากาศในบ้านเราก็ตามโค้ชมาสาก็บอกนะครับว่าพยายามซ้อมตั้งแต่ช่วงบ่ายสองของที่กาตาร์นะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับเวลาแข่งขันและทำมาตลอดแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยซ้อมช่วงเย็นอากาศมันต่างกันอากาศตอนที่ซ้อมณปัจจุบันเนี่ยมันอุ่นซึ่งน่าจะเหมาะกับนักเตะไทยนักเตะที่ไม่ว่าจะจากไทยลีกหรือว่าเจลีกเนี่ยก็จะพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยมีสภาพความพร้อมให้มากที่สุดอันนี้หมายถึงตัวนักเตะไทยที่ค้าแข้งในบ้านเรากับตัวที่ไปเล่นต่างแดนนะครับอิชิจะพยายามทำตรงนั้นให้ได้แล้วก็พอให้มีใครบาดเจ็บหลังจากผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาเองก็แฮปปี้และต้องการให้ทุกคนมีร่างกายที่พร้อมเพื่อกลับไปรับใช้ต้นสังกัดต่อด้วยไม่ได้มองว่าจะปูยี่ปูยำในนามทีมชาติและส่งกลับไปสโมสรเนี่ยร่างกายใช้ไม่ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาจนสโมสรรู้สึกว่าคุณภาพการซ้อมของทีมชาติเนี่ย มันอ่อนกว่าสโมสรครับทำให้หลายสโมสรเนี่ยมีปัญหาคือไม่อยากปล่อยนักกีฬาไปซ้อมกับทีมชาติล่วงหน้า อยากให้ส่งไปในช่วงโปรแกรม FIFA Day ไปเลยเพราะมองว่าทำร่างกายกับสโมสรเนี่ยนักกีฬามีคุณภาพมากกว่าแต่วันนี้ของอิชิเนี่ยเขาพยายามจะลดข้อจำกัดพวกนี้ออกไปให้ได้แล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์เกมยังเป็นจุดเด่นที่เขาพยายามจะหยิบมาใช้แก้ปัญหาหน้างานไปก่อนซึ่งก็ดูอุซเบกิสถานแบบละเอียดนะครับ การเจอกับทีมไหนไม่มีง่ายแล้วนะครับมาถึงรอบนี้อิชิบอกว่าการฝึกซ้อมต้องทำให้มากที่สุดย้ำคิดย้ำทำมากที่สุดและอยากเชิญชวนแฟนบอลว่าถ้าช่วยเชียร์ไทยก็ต้องเชียร์เกมนี้อีกนัดหนึ่งเขาเชื่อว่ามีโอกาสลึกๆว่าจะไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายได้หรือถ้าไปได้ก็จะมองให้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็คงจะโฟกัสแบบเกมต่อเกมนอกจากการวางแท็กติกที่แยบยลแล้วเนี่ยนะครับการจัดการเรื่องของบุคคล ก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งอิชิอิเนี่ยให้ความสำคัญในการคุยกับนักเตะคนไหนมีปัญหาเรียกเข้าไปบอกได้เลยนะครับตรงนี้คิดว่าขาดจุดไหนหรืออิชิอิมองนักเตะยังไงสามารถเข้าแลกเปลี่ยนได้แบบตัวตัวอิชิอิก็จะชี้แจง ด้วยความจริงแต่ไม่ได้บอกว่านักเตะคนนี้มีข้อด้อยที่เขาจะไม่เรียกมาในรอบหน้าเขาอยากให้กลับไปทำการบ้านมากกว่าซึ่งเรื่องของการรับประทานอาหารครับหลายคนก็บอกว่าโอ้เขาเน้นเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็น ไอ จี ส่วนตัวของโค้ชมาสะเนี่ยนะครับมีภาพอาหารที่เขากินและก็ชอบเอาซอสเนี่ยมาละเลงเขียนเป็นตัวหนังสือบ้างนะครับเป็นสกอร์ผลแข่งขันหรือว่าเป็นรอยยิ้มเป็นอีโมจิอะไรก็ตาม คนก็บอกว่าอิชิเนี่ยกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและเขาเองเนี่ยเคยเป็นพ่อครัวมาก่อนตอนสมัยที่เขาเนี่ยออกจากคาชิมะไปนะครับก็มีช่วงพักงานไป ก็ไปทำเรื่องอาหารและเขาเนี่ยเป็นนักโภชนาการเป็นนักฟิตเนสมาด้วยเขาจะ strict เรื่องนี้ไหมปรากฏว่าสิ่งที่อิชิอิทำเนี่ยเขาไม่ได้บังคับกับนักกีฬาบ้านเรานะครับมันยังเปลี่ยนในตอนนี้ไม่ได้แต่เขาพยายามเลือกคนที่ดูแลร่างกายของตัวเองมาและเข้าใจเรื่องนี้เป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วคือชุดใหญ่เนี่ยมันไม่ต้องมานั่งจ้ำจี้จ้ำไชเหมือนบอลเด็กนะครับว่าต้องกินอย่างนี้ถึงเป็นประโยชน์ถ้านักบอลคนไหนมี mindset ที่ดีเนี่ย เขาจะได้ผลตอบแทนจากการที่ร่างกายของเขาเนี่ยจะสามารถตอบโจทย์กับวิธีการซ้อมของอิชิได้ซึ่งอิชิอิเนี่ยจะโฟกัสที่ดูไอ้เสื้อกล้ามที่นักกีฬาใส่ที่เรียกว่า จี พี เอส นะครับมันจะจับดูเลยว่า พลังงานของทุกคนเป็นยังไงอ่าหัวใจเต้นแบบไหนและก็ตอบรับกับแท็กติกเขาคือวิ่งได้ขนาดไหนซึ่งไม่เอาวิ่งระยะทางนะครับวิ่งสิบเอ็ดโลเนี่ยอิชิอิก็จะมาดูอยากได้เป็นแฟนบอลไทยว่าหุ้ยวิ่งสิบเอ็ดโลเก้าโลเนี่ยวิ่งเยอะยิ่งดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิ่งเก้าโลแต่ถ้าเกิดวิ่งแล้วมีประโยชน์มีการ sprint ในระยะทางไปกลับที่รวดเร็วอิชิอิก็จะมองโจทย์นั้นเป็นหลักคือวิ่งเยอะก็ดีครับแต่ถ้าวิ่งแล้วไม่มีจุดหมายก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ในเกมอิชิอิก็พยายามจะบอกให้ทุกคนเนี่ยดูแลร่างกายของตัวเองมาให้เป็นทุนเพราะว่าการเล่นในทีมชาติรอบนี้เนี่ยมันไม่มีเวลาบอกแล้วครับต้องกินอย่างงู้นอย่างนี้แต่สิ่งที่อิชิอิทำได้และเป็นตัวอย่างก็คือภาพที่เห็นครับภาพของยาคูครับ อันนี้ไม่ได้โปรโมทนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาโฆษณาก็รีบๆติดต่อมาได้เลยยาคูเนี่ยคุณสมบัติเราก็รู้กันอยู่ลดอาการท้องผูกท้องเสียรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ และก็ยับยั้งการทำลายแบคทีเรียที่ให้โทษกับร่างกายอิชิอิทานยาคูเป็นประจำครับล่าสุด โพสต์ภาพซื้อตุนเป็นเสบียงที่กาตาร์ แล้ว เขาก็เคยแนะนำให้นักกีฬาเนี่ยกินยาคู อ่าเพราะมันเป็นเมนูที่สร้างโภชนาการให้กับตัวของนักกีฬา ตอนที่เขาเข้าไปคุมสมุทรปราการเนี่ยเขาก็ให้สโมสรเตรียมยาคูกับไข่ต้มนะครับให้นักกีฬาทานคนละชุดหลังจากแข่งเสร็จเพราะว่าอิชิอิเนี่ยต้องการให้นักเตะได้ชดเชยพลังงานที่เสียไปในการแข่งขันทันทีซึ่งร่างกายมันจะฟื้นฟูกลับมาได้เร็วกว่ารอให้นักเตะกลับไปทานมื้อหลังแข่งซึ่งนักกีฬาบ้านเราเนี่ยจะกินตอนหิวแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลากล้ามเนื้อมันใช้งานในการออกกำลังกายมาหนักๆเนี่ยนะครับการกินมันต้องอยู่ในช่วงครึ่งชั่วโมงเขาจึงบอกว่าให้ทานพวกโปรตีนอะไรเข้าไปทันที ในช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่กล้ามเนื้อมันมันแตกตัวฉีกขาดมันต้องการการซ่อมแซมถ้าคุณกินหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ซ่อมแซมได้แต่มันจะดูดซึมไม่ดีกล้ามเนื้อของคุณก็จะตกไปอันนั้นคือเรื่องที่ผมว่านักกีฬาไทยหลายคนก็รู้นะครับคนออกกำลังกายฟังคลิปของผมก็รู้แล้วอิชิเองเนี่ย เขาเปลี่ยนวิธีการคิดคือเขาคงไม่นั่งจ้ำเจียมชัยหรอกครับกับนักเตะทีมชาติชุดใหญ่เพราะมันต้องคัดมาแล้วว่าไอเนี่ยมีคุณภาพการอยู่สโมสรใหญ่นั่นหมายความว่าเขาก็ดูแลนักกีฬามาดีระดับหนึ่งและเขาต้องคัดเอานักกีฬาที่มีคุณภาพอยู่แล้วเข้าสู่สโมสรการไปหยิบช้อนขึ้นมาสู่ทีมชาติเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่เราสามารถเข้าใจได้นะครับว่ามันไม่จำเป็นต้องมานั่งสอนอะไรกันมากมายแล้วคุณก็แค่ดูรุ่นพี่เขาทำยังไงในสโมสรเขาทำยังไงคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำยังไงและหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาอุปกรณ์ต่างๆเทคโนโลยีที่เอาเข้ามามันก็ช่วยตรวจจับเองว่าคุณพร้อมหรือเปล่ากับเวทีทีมชาติในระยะยาวเน้นย้ำนะครับว่าอิชิมองแบบนั้นและรายชื่อผมบอกได้เลยว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากสามเกมแรกใครที่ดูและฟอร์มไม่ดี ผมเชื่อว่าในยุคอิชิอิสองเกมเปลี่ยนสองเกมเปลี่ยนครับใน squad นี่แหละที่มีอยู่และถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสได้เตรียมทีมในรอบหน้า FIFA Day รอบต่อไปมันก็จะเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าอิชิมองไปแล้วครับว่านักเตะต้องอยู่ในช่วงที่สมบูรณ์ที่สุดหมายถึงร่างกายมาก่อนนะครับความเข้าใจในเกมเนี่ยเขาหยิบจับจากสโมสรมาแล้วเขาไม่ดูนักเตะที่ความสามารถว่าให้คนนี้ความสามารถดีเว้ยเล่นคนเดียวแล้วโอเคแต่ถ้าเกิดมาเล่นเป็นทีมของเขาไม่ได้เขาไม่เอามาจับใส่นะครับดังนั้นแฟนบอลจะต้องไม่มีคำถามว่าทำไมคนนี้ดีจังในสโมสรแต่ว่าอิชิไม่เรียกเพราะบางทีเขามาเล่นกับคอนเซปต์ของอิชิ สี่ สี่ สอง ไม่ได้ เขาเหมาะกับสโมสรแบบนั้นอันนี้ก็ต้องเข้าใจมุมหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามักมีคำถามแต่ในยุคก่อนๆเนี่ยโค้ชก็ชอบเอานักเตะที่มีความสามารถมารวมกันแต่ปรากฏว่าปรุงไม่เป็นเพราะปรุงไม่เป็นทีมมันก็เละทั้งที่จริงๆแล้วนักเตะเรามีความสามารถอยู่หลายคนครับแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีบางจุดที่ใช้จินตนาการในการเล่น แต่ต้องสามารถเล่นเป็นทีมได้ด้วยและบางสถานการณ์ คุณก็ต้องมีความ creativity หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ในการเอาตัวรอดเพื่อช่วยโค้ชอีกแรงหนึ่งเหมือนกัน สื่อกีฬาดังของญี่ปุ่นนะครับอย่าง Soccer King เนี่ยได้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของอิชิอิด้วยว่าที่พาทีมเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเอเชียนคัพ และก็สร้างสถิติใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายยังมีจุดที่น่ากังวลตรงไหนบ้างอิชิให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาพูดเสมอว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ย เขาจะโฟกัสนัดต่อนัดและต้องการที่จะพัฒนาให้ก้าวต่อไปทีละขั้นซึ่งจุดแข็งของทีมไทยก็คือข้อโดดเด่นนะครับ แรงปะทะนักเตะ และก็ความเร็วซึ่งดูเหมือนว่าจะเหนือกว่านักเตะญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปในมุมมองเขานะ และก็ในแง่เทคนิคของทีมชาติไทยไม่เป็นรองใครคือทักษะส่วนตัวคราวนี้สิ่งที่ขาดก็คือความเข้าใจในเรื่องของแท็กติก แบบการเล่นเดี่ยวหรือแม้แต่การเล่นแบบเป็นกลุ่ม ตั้งแต่เขาเข้าไปคุมสโมสรที่เมืองไทยอย่างสมุทรปราการและก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ได้ปรับปรุงเรื่องนี้และคิดว่าจะยกระดับความแข็งแกร่งของทุกทีมและเขาก็ค่อยๆทำได้ จนในที่สุดเนี่ยพอมาทำทีมชาติก็คิดว่ากระบวนการนี้เป็นเรื่องที่ยังขาดอยู่เหมือนกันสำหรับนักเตะทีมชาติไทยสรุปคือเราอ่อนเรื่องของกลยุทธ์แท็กติกในเชิงความเข้าใจนะครับคือถ้าเราเข้าใจแท็กติกเนี่ยเราจะแก้ไขสถานการณ์หน้างานได้ดีกว่านี้แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจหน้าที่ของโค้ชไงโค้ชต้องบอกว่าเสียบอลทำยังไงได้บอลทำยังไงจะไปตรงจุดไหนอันนี้คือสิ่งที่อิชิต้องเติมเต็มและเร่งแก้ไขครับเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเตะบ้านเรามีความเข้าใจเรื่องนี้สูงผมว่าเราก็ไม่น่าเป็นรองใครจริงๆที่เขาบอกนะครับเพราะวันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าขนาดช่วงเวลาสั้นๆเราเล่นตามที่เราเล่นได้ก่อนเราทำตามที่เราทำได้ก่อนเออมันก็ได้ผลจริงๆเว้ยส่วนสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขคือเกมรับครับอิชิบอกว่านักเตะเนี่ยขาดความเข้าใจในเรื่องของการเล่นแบบเดี่ยว ซึ่งการรับมือเกมรับบางครั้งมีสถานการณ์นี้แล้วก็การต้องดวลตัวต่อตัวจะเล่นยังไงโดยเฉพาะในไทยลีกเนี่ยปัจจุบันหลายสโมสรจะใช้กองหน้าและกองหลังเป็นต่างชาติซึ่งจากทรัพยากรตรงนี้อิชิรู้สึกว่าทำให้ไทยเนี่ยไม่มีกองหลังเก่งพัฒนาขึ้นมาในรายการเอเชียนคัพครั้งนี้เหมือนกันถ้าให้บอกก็คือตำแหน่งที่ยากที่สุด คือการเลือกกองหลังเพราะในมุมมองเขาถ้าเขาแก้เกมรับให้ดีได้ ก็จะทำให้เกมมีความมั่นคงและได้ผลการแข่งขันที่ดีแต่ในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือการพัฒนาบุคลากรนักฟุตบอลไทยในประเทศให้มีเกมลงสนามสม่ำเสมอเพื่อต่อยอดมาสู่ทีมชาติอย่างมีประสิทธิภาพนี่คือบทสัมภาษณ์ ที่พูดกับสื่อญี่ปุ่นตรงๆและผมคิดว่าเป็นประโยชน์เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าพวกเรามองเห็นตรงกับที่อิชิมองหรือเปล่ามีคอมเมนต์อะไรก็ลองเพิ่มเติมมันเข้ามาโปรแกรมรอบสิบหกทีมไทยเจออุซเบกิสถานนะครับอุซเบย์อันดับหกสิบแปดของโลกของเรา top ร้อยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหลุดจากนัดนี้เราจะสู้ได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวผมจะทำการบ้านเรื่องของคะแนนสะสม ranking มาให้นะครับว่าแพ้ชนะเสมอและ จุดโทษ ต่อเวลาคะแนนเป็นยังไงเดี๋ยวเก็บมาให้แบบละเอียดแน่นอนในคลิปต่อไป อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมสำคัญที่เราจะได้ลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งสามสิบมกราคมวันอังคารที่จะถึงนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอด พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกและ T Sport เจ็ด เหมือนเดิมมาต่อที่ความภาคภูมิใจของฟุตบอลเยาวชนนะครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้ ยู ยี่สิบ ซึ่งเราเนี่ยไปเล่นที่อินโดนีเซีย ไปอุ่นเครื่องเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับก่อนหน้านี้ก็เจอกับอินโดก็ชนะเขาแล้วมาดูการเจอกับอุซเบกิสถานกันบ้างนะครับชุดนี้คือโปรเจกต์ที่บุรีรัมย์เอาไปสร้างให้กับทีมชาติแล้วก็เปลี่ยนแปลงโค้ชมากมายล่าสุดเนี่ยก็ใช้โค้ชลูกครึ่ง ญี่ปุ่นและก็เยอรมันนั่นคือยูกิริชาร์ดสตาร์ฟนะครับมาทำทีมรู้สึกว่าเป็นคนที่สี่แล้วนะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยเปลี่ยนมา แล้วก็ได้เรียกนักเตะมาเพื่อออกเดินทางไปเล่นทัวร์นาเมนต์ต่างแดนเป็นครั้งแรกหลังจากที่เขาเนี่ยเข้ามารับงานคุมทีมในไทยก็ใช้เวลาไม่เยอะครับนี่คือทัวร์นาเมนต์ทางการที่ได้ออกไปแข่งขัน การชนะอินโดพกความมั่นใจพอสมควรนะครับเพราะว่าอินโดในชุดนี้บางตัวเนี่ยก็เคยเจอกับทีมไทยมาแล้วเหมือนกัน ในตอนซีเกมแต่ว่าจำนวนไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าเด็กอินโดชุดนั้นดันขึ้นมาเร็วหน่อยแต่เราชนะเขาคืนได้ด้วยนักเตะในรุ่นอายุเท่ากันและชุดนี้จะเป็นแกนหลักที่ต้องเจอในซีเกมแน่ปรากฏว่าเกมนี้ครับเจออุซเบกิสถาน ทางโค้ชก็วางเอาทาง โจนานะครับโจนานาธานดูโชนี่เป็นหน้าเป้านักเตะของบุรีรัมย์นะครับตัวใหม่ที่เพิ่งเซ็นมาจากระยองแล้วก็มีชโนไทยคงเหม็งไอ้พวกนี้ดูสิบเจ็ดนะในชุดชิงแชมป์เอเชียซึ่งก็เป็นเด็กบุรีรัมย์อยู่แล้วเด็กคนนี้น่าจับตามองนะครับดุษฎีบุรณะจุธานนท์แล้วก็จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์พวกนี้เป็นตัวที่ตอนสิบเจ็ดปีสิบหกปีเนี่ยเป็นเยาวชนที่ฝีเท้าใช้ได้ครึ่งแรกศูนย์ศูนย์นะครับก่อนที่ครึ่งหลังเนี่ยนาทีห้าสิบหกจะเป็นอุซเบกขึ้นนำไปก่อนจากลูกยิงของโคมิลอฟบูรอตยอน จากนั้นเนี่ยนะครับเกมทำท่าว่าจะไม่มีประตูเพิ่มแต่ทีมไทยไม่แพ้ครับมาตีเสมอช่วงทดเจ็บนาทีเก้าสิบบวกสามจาก น้องเหนือธนกฤษโชติเมืองปักเด็กของบุรีรัมย์อีกแล้วนะครับมายิงประตูสำคัญ ไล่ให้ทีมไทยมาจบ หนึ่งหนึ่ง ซึ่งนี่เป็นเกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะบินกลับมานะครับถึงไทยเนี่ยคือยี่สิบเก้ามกราคมก็คือวันนี้แหละครับที่เราได้ปล่อยคลิปมาพูดคุยกันเรื่องนี้ครับผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า บุรีรัมย์ทำนักเตะ ของ ยู ยี่สิบ เนี่ยคัดจากทั่วประเทศโอเคแล้วมันอาจจะมีหลายคนที่หลุดไปนะครับเราต้องว่าตามตรงนะซึ่งผมว่าคงไม่ค่อยมีใครได้พูดกันเพราะว่าอาจจะไม่ได้มองจุดนี้คือการทำตรงนี้ สโมสรหลายทีมเนี่ยเลือกจะไม่ปล่อยนักเตะ ไปซ้อมเพราะมันต้องเก็บตัวที่บุรีรัมย์ฉะนั้นนักเตะหลายคนเนี่ยมีสังกัดอยู่แล้วและก็มองว่าเด็กต่อยอดขึ้นไปสู่ทีมชาติได้ถ้าขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรยังไง ชุด ยู ยี่สิบ โค้ชก็ต้องมาเรียกและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับยังไงปฏิเสธไม่ได้ว่าใครไม่ไปบุรีรัมย์และอยู่กับสโมสรอื่นเนี่ย คุณก็ต้องเรียกเขาถ้าเขาโชว์ฟอร์มดีอยู่ที่ว่าคุณจะไปเก็บข้อมูลยังไงก็ตามแต่ไอ้พวกที่เอามาเล่นตรงนี้มันก็มีความสัมพันธ์ภายในทีมที่ดีและบุรีรัมย์ก็ได้ประโยชน์คือเก็บตกเด็กบางคนที่อยู่กับสโมสรต่างๆที่ส่งมาคัดแต่ไม่ได้มีสัญญาแบบถาวรยิ่งเด็กที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีเนี่ยยังไงคุณเซ็นสัญญาได้เพราะว่าพ่อแม่เด็ก มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจบุรีรัมย์ก็ได้นักเตะมากมายนะคุณลองดูเลขสองที่เปิดตัวเนี่ยก็ได้นักเตะจากการเก็บตัวอายุสิบแปดถึงอายุยี่สิบเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นประโยชน์แต่ในมุมนึงมันก็ดาบสองคมว่าเฮ้ยเราจะได้นักเตะดีสุดไปเก็บตัวแบบนี้ไหมถ้าคุณไม่ทำมินิแคมป์กระจายไปทั่วประเทศถ้าคุณเก็บตัวที่บุรีรัมย์อย่างเดียวเนี่ยนะครับยังไงสโมสรใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยตัวไปแน่แต่ถ้าเกิดว่าเอากระจายมาหาจุดกึ่งกลางที่กรุงเทพบ้างสักเดือนละครั้งอาจไปที่ภาคเหนือครั้งนึงภาคใต้ครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยใช้สโมสรหลักๆพวกเนี้ยเป็นสนามในการฝึกซ้อมผมว่าเนี้ยมันทำยากเนาะเพราะบุรีรัมย์เขาก็มีแนวทางของเขาแต่ว่ามุมมองผมผมแลกเปลี่ยนเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะไม่รวมกับนักเตะที่มันเป็นหัวกะทิที่มันเล่นอยู่กับสโมสรใหญ่ๆที่มันขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้วมันก็มีเหมือนกันนะครับเด็ก สิบแปดถึงยี่สิบ เนี่ยหลายๆคนก็เลยเอาเป็นว่าโปรเจกต์เนี้ย มันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้และก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวได้ในเวลาเดียวกันแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าบุรีรัมย์อ่ะเขาก็มีสูตรของเขาที่เขาทำเยาวชนขึ้นมาเขาเลยอยากลองที่คุณเนวินพูด สิ่งที่จะต้องควบรวมคือวันที่ไปแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติที่มันใหญ่กว่านี้ เด็กจากหัวกะทิที่อยู่ทีมอื่นๆเนี่ยการถูกส่งกลับเข้ามาเนี่ยการรวมตัวฝึกซ้อมมันจะบูรณาการคือทำให้มัน matching กันยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามมากกับทีมชุดนี้และเดี๋ยวผมจะทำการบ้านเพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่ามันสนุกคือมันเป็นเรื่องที่เราควรต้องให้ความรู้กันเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอวันแข่งขันและผลงานมันไม่ได้เนี่ยคุณก็ไปติติงกันอีกว่าเฮ้ยเราเตรียมทีมไม่ดีหรือเปล่าซึ่งวันนี้มันเตรียมดีอยู่ครับแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่ทั่วถึงเท่านั้นเพราะตามแนวทางของบุรีรัมย์เมื่อเขารับผิดชอบในการดูแลเขาก็ต้องไปซ้อม ที่บุรีรัมย์ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขา control ได้ซึ่งหลายสโมสรเนี่ยไม่ได้ส่งไปซึ่งบางกรณีก็ต้องว่าตามตรงนะครับว่าเด็กบางคนมีสัญญาอยู่ อ่ากับทีมโน้นทีมนี้การส่งเด็กมาเข้าแคมป์ทีมชาติเก็บตัวกินนอนก็อาจจะมีปัญหาว่าเฮ้ยอาจจะถูกสโมสรบุรีรัมย์ฉกตัวก็ได้อันนี้อันนี้ผมพูดแบบแฟร์ๆนะครับต้องว่ากันตามนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบางคนมีสัญญาแล้วมันไม่ต้องกังวลอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เด็กอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ เนี่ยบางคนสัญญาอ่ะมันก็ไม่ได้เซ็นยาว สามสี่ ปีหรือว่ามีสัญญาที่โหเป็นอาชีพเหมือนสโมสรบางทีมที่เขาสามารถทำได้มันก็เป็นสิ่งที่หลายสโมสรก็เลยมองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่เข้าร่วมอ่าในโปรเจกต์นี้แต่เรามองว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมาเรียกเราตอนที่ไปติดทีมชาติรอบสุดท้ายก็เรียกมานั่นมันเป็นเรื่องตามกฎที่คุณต้องส่งนักเตะมารับใช้ทีมชาติอยู่แล้วอันนี้คือเรื่องที่แชร์ให้ฟังนะครับในในตรงนี้และคิดว่าเป็นกำลังใจให้กับการสร้างทีมแบบนี้ของบุรีรัมย์เพราะคงเห็นเหมือนกันว่ารอบนี้เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนนักเตะมา จากชุดก่อนเนี่ยผมว่าเปลี่ยนหน้าพอสมควร แล้วก็พอใช้นักเตะที่อยู่ในข่ายของบุรีรัมย์คือเน้นความสัมพันธ์ไปเลยเด็กคนไหนที่ดึงเข้าสโมสรได้ดึงมาเลยและเก็บตัวควบคู่เลยทั้งในนามทีมชาติและในนามสโมสรมันก็ได้เห็นเหมือนกันนะครับว่าผลสองเกมเนี้ย เออเราก็สามารถสู้กับฟุตบอลระดับเอเชียอุซเบกิสถานได้ซึ่งปรากฏว่าเฮ้ยมันก็คงไม่ได้ห่างนะเพราะในผลการแข่งขันเนี่ย ถ้าดูรายละเอียดเนี่ย เราไม่ได้เป็นรองอ่าเราเป็นรองเพียงแค่บางจังหวะในพื้นที่สุดท้ายซึ่งนี้ก็ต้องปรับกันต่อไปนะครับก็เล่าสู่กันฟังเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดไม่ชุดใหญ่อย่างเดียวชุดพวกนี้ต้องดูเพราะถ้าอิชิวางแผนระยะยาวยังไงก็ต้องลงมาทำงานร่วมกับกลุ่มคนพวกนี้และเด็กชุดนี้อย่างแน่นอนครับ ช่วงท้ายครับก็ย้ำกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับสำหรับ Go Lucky with โกหมึกนะครับสามารถซื้อสินค้าได้เลยนะครับสองช่องทางอ่ะถ้าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเนี่ยไปกรอกรายละเอียดผ่าน Google Form แล้วก็โอนเงินนะครับรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยติดตามได้เลยนะครับในช่องทางใต้คอมเมนต์ของเรามีแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้วยแล้วก็ใน Facebook เห็นรายละเอียดของ Go Lucky with โกหมึกสามารถซื้อสินค้าได้เลยหนึ่งเซตสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองเซตห้าร้อยบาทนะครับพร้อมกับการจับรางวัล หมดสิทธิ์ซื้อวันสุดท้าย สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับแล้วจับรางวัล หนึ่ง มกราคม สิบหก รางวัลที่จะมอบให้กับทุกคนที่ซื้อสินค้าในรอบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ